สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง texture pack นะครับ ให้คุณเข้าไปในเว็บนี้นะครับ นี่ครับ เว็บนี้จะมี texture pack นะครับ ทั้ง texture pack ทั้ง skin ทั้ง mod ทั้งเซิร์ฟแต่สองนี้อะไรไม่รู้นะฮะ นี่ก็เอาอะไรเนี่ย โอ้อีกแล้ว นะครับ ก็ texture pack นะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็น texture pack แนะนำนะฮะ วันเด็ด รับ texture pack แนะนำอะไรอย่างนี้ ที่สนใจก็กด ถ้าที่กดเปิดหน้าท็อปไปถัดไปนะเพราะอะไร เราพอเรากดปุ๊บแล้วต้องเรากดย้อนกลับอีก อันไหนคน หน้าแสงเงาอะไร ว่าไปฮะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก texture pack มา คุณดูก่อน อันนี้ถูกใจไหม คืออะไร คุณด็อกเตอร์เหรอ โอ้ย นี่น่าจะเป็น เงามั้ง สวยจะเข้าใจที่ว่ามันสวยใช้ได้ก็กดตรงนี้ครับดาวน์โหลด texture pack เริ่มดาวน์โหลดแล้ว ไม่มีอะไรให้ดูเลยเหรอ มีรูปมารูปเดียวอะ ก็สำหรับใครที่ เอาอันอื่นก็ได้ครับ มันก็จะมีบอกแต่ละเวอร์ชัน เดี๋ยวไว้นี่กันนะครับ ก็มันก็จะเป็นลักษณะครับ texture pack อะไรอย่างนี้ที่คุณต้องการ creeper หลากสี โอ้ย สมมติคุณหาตุ๊ด มันตุ๊ดไม่ได้ดิ ไม่มี texture pack ไง ก็สมมติคุณเอานี่แล้วกัน ก็กด มันจะมีให้กดหลายอัน 3 2 1 กดข้ามนะ โอ๊ย แล้วกดตรงนี้ กดเริ่มดาวน์โหลดไปนะครับ พอเริ่มดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บให้คุณเขียนว่า run ก็ได้นะ หรือ %appdata นะฮะ เขียนมาเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้หรอ โอ้ค้างอีก นะครับ แล้วให้เข้าตรงที่ Minecraft เข้า texturepacks นะครับเนี่ยครับ จากนั้นไอ้นี่ใช่ไหมครับ ให้คนกดตรงนี้ครับ กดลากแล้วใส่มาเลย อีกอันนึงก็เช่นกันนะครับ texturepacks ไหนแล้วก็จับลากมาหมดอะ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใส่คลิปไว้ใน description นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ที่เว็บเว็บเว็บปิดครับเว็บปิด